สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับมาพบกับผมนะฮะกระแสพระเครื่องครับวันนี้เรามีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะทั้งหมด16รายการครับวันนี้ก็ได้คัดที่สวยมาให้ครับ กับท่านใดที่ชอบองค์ไหนนะฮะติดต่อได้ที่ ID Line ที่ขึ้นไว้ครับหรือเบอร์โทรครับโทรมาได้เลยนะครับแคปจำรายการไว้หรือแคปรูปไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดรายการที่1กันนะครับ รายการที่1ครับวันนี้นะมาเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ รุ่นพันพันล้านนะครับเป็นนวะหน้ากากทองนะนี่นะฮะห่วงเชื่อมนะฮะดูความสวยด้านหลังนะฮะนี่นะ นี่นะดูความสวยนะครับความคมนะครับนี่ฮะหน้าคมชัดของปู่ครับนี่นะหน้าชัดเจนสวยๆครับนะสำหรับท่านใดชอบรายการนี้ครับองค์นี้500บาทเท่านั้นนะครับองค์นี้500บาทเท่านั้นนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่2ครับ รายการที่2ครับเป็นลงยาแดงคุยพื้นฮะหน้ากากทองครับนี่ฮะด้านหลังที่สวยอย่างนี้ฮะเลข code number 500ครับนี่นะครับสวยๆนะครับองค์นี้ขอ600บาทครับ600บาทนะครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ600บาทนะครับมีองค์เดียวนะ600บาทนะครับรายการที่2นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่3ครับรายการที่3เป็นนะฮะนี่ฮะผิวเงินเงินนะฮะหน้ากากชุบทองครับองค์นี้ขอ500บาทเท่านั้นนะครับราคาเท่ากับเหรียญนวะนะถ้าชอบถูกใจครับปิดกันได้นะครับลองดูนะครับนี่นะฮะดูความสวยความคมนะครับ นี่ฮะดูความสวยความคมฮะต่อโค้ดที่สังกตินะฮะ นี่ฮะดูขอบนะฮะ นี่ฮะดูความสวยครับนะนี่นะรายการที่3นะครับ500บาทนะครับรายการที่3 500บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่4ครับรายการที่4เป็นเหรียญยืนฮะพระพุทธเจ้า10ชาตินะครับเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10ชาติครับนะเนื้อลุ่งๆอย่างนี้นะฮะหน้ากากชุบทองนะฮะนี่ฮะเลข code number ชัดเจนครับนี่ฮะคมๆแบบนี้นะครับ นะดูคมความคมความสวยนะครับนี่ฮะ นี่นะดูความสวยรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกฐินที่ระลึกรุ่นแรกครับนี่นะนี่ฮะ ที่ระลึกเหรียญกฐินรุ่นแรกครับหลวงปู่มหาศิลาถ้ำอุทยานนะฮะ นะอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ฮะลองเลือกดูนะครับองค์นี้นะองค์นี้ผมขอ400บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีนะฮะองค์นี้ขอ400บาทเท่านั้นนะครับ นะดูความสวยแล้วกันนะครับนะขอ400บาทเท่านั้นนะฮะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5ครับเป็นรายการเดียวกันนะครับแต่เป็นหน้ากากเงินนะฮะสำหรับคนที่ชอบกากเงินลองเลือกดูครับราคาเท่ากันครับชอบรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่นะดูความสวยด้านหลังฮะด้านหลังนะฮะเป็นลุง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 นะครับนี่ฮะดูความสวยความคมและ code number ตอกได้ชัดเจนครับนี่นะตอกได้ชัดเจนนะครับนะถือไม้เท้านะผู้ยืนนะฮะตรงนี้นะฮะ400บาทเท่ากันนะครับรายการที่5นะ รายการที่5 400บาทเท่ากันครับต่อมาเป็นรายการที่6ครับ รายการที่ 6 มาเป็นล็อกเก็ตรุ่นนี้ฮะล็อกเก็ตรุ่นเดียวกับพระพุทธเจ้า10ชาติครับเป็นล็อกเก็ตนะฮะด้านหลังจานมือฮะด้านหลังจานมือนะฮะนี่นะองค์นี้นะครับขอ500 บาทนะฮะองค์นี้ขอ500 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะรายการที่6นะรายการที่6ขอ500 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นแหวนหลวงปู่มหาศิลาครับนี่นะเป็นแหวนหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะแหวนหลวงปู่มหาศิลานะครับ นี่นะเดี๋ยวผมหาซองให้ซองไปไหนไม่แน่ใจ นี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับ นะ ตรงนี้นะขอ200 บาทนะครับขอ200 บาทนะครับรายการนี้ขอ200 บาทครับแหวนหลวงปู่มหาศิลานะครับ200 บาทนะครับนะโอเค ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7ครับเป็นล็อกเก็ตนะเป็นล็อกเก็ตนะฉากทองครับองค์นี้ฉากทองขอ500 บาทครับฉากทองจานมือขอ500 บาทนะครับฉากทองจานมือขอ500 บาทครับดูความสวยนะความสวยครับนี่นะเป็นหินอ่อนนะครับนะฮะล็อกเก็ตหินอ่อนนะครับองค์นี้ขอ500 บาทนะครับ นะขอ500 บาทนะครับฉากทองนะต่อไปเป็นฉากขาวครับฉากขาวองค์นี้ขอ400 บาทครับด้านหลังจานมือเหมือนกันครับนะหลังหินอ่อนนะครับขอ400 บาทนะครับฉากขาวนะฉากขาวขอ400 บาทนะครับ ฉากขาวขอ400 บาทนะครับรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับขอ500 บาทนะครับรายการที่9นะรายการที่9ขอฉากขาวขอ400 บาทครับ400 บาทนะครับ400 บาทนะ ต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10ครับรายการที่10นะฮะรุ่นนี้จะเป็นแปะยิ้มนะครับแปะยิ้มนะฮะแปะยิ้มนะฮะด้านหลังก็เป็นเนี่ยฮะเป็นมวลสารนะ ด้านหลังก็เป็นมวลสารนะครับมีเส้นเกศามี สายสิญจน์ครับมีจีวรนะครับนี่นะ มีจีวรมีข้าวครับน่าจะข้าวเหนียวหรือข้าวอะไรข้าวสารเนี่ยฮะรายการนี้ขอ600 บาทนะครับรายการนี้ขอ600 บาทนะครับรายการที่10นะ รายการส่วนการที่11ครับขอ600 บาทเช่นกันครับเป็นเหมือนกันครับมีมวลสารเหมือนกันครับนี่นะ10กับ11ขอ600 บาทครับถ้าชอบรายการไหนก็ปิดเข้ามาได้นะฮะนี่นะ ลองเลือกเอาเลือกที่ชอบนะครับนี่นะฮะการ10กับ11นะฮะ10ฉากทอง11ฉากขาวนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่12ครับ12จะเป็นรุ่นนี้เลยครับนะเป็นไหว้ครูนะครับเหรียญไหว้ครูปีนะฮะนี่นะ เหรียญไหว้ครูปี65นะ65หรือเปล่าฮะ65นะฮะ นี่นะฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์นะครับนะองค์นี้ขอ500 บาทครับองค์นี้ขอ500 บาทครับพร้อมใช้นะพร้อมใช้งานเลยนะครับขอ500 บาทนะครับ นะแล้วเข้าไปรายการที่13ครับรายการที่13ก็เป็นลงยาน้ำเงินครับรุ่นเดียวกันครับ500 บาทเท่ากันครับถ้าชอบรายการไหนลองปิดเข้ามาได้ครับรายการที่16นะฮะนะ รายการนี้ฮะ รายการที่ 14 ครับ นี่ฮะ 14 ลงยาเขียวนะฮะ นะ 14 ลงยาเขียวนะฮะ นี่ฮะ มีมาสามรายการนะครับ นี่นะ ชอบสีไหนลองปิดเข้ามาได้นะครับนะ ปิดเข้ามาได้ครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะ นี่ฮะ รายการที่ 12 13 14 ครับ ชอบรายการไหนลองเลือกดูครับ ราคาเท่ากันนะครับ 500 บาทเท่ากันครับ เหรียญไหว้ครูนะฮะ เหรียญไหว้ครู ด้านหลังที่สวย อ่ะ ด้านหลังนะ นี่ฮะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นพุทธศิลป์ครับ มีไก่ มีพญานาคนะฮะ มีองคต มีหนุมานนะฮะ เนี่ย ครบเลยนะฮะ ครบเลยนะครับ เป็นเหรียญไหว้ครูนะครับ ลองเลือกชมดูฮะ องค์ละ 500 บาทนะครับ 500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ 12 13 14 นะครับ จำไว้นะครับ ต่อไปรายการที่ 15 ครับ รายการ 15 เป็นรุ่นนี้เลยครับ นี่ฮะ หน้าหลวงปู่คมๆ ตรงนี้เลยฮะ นะ ต้องรุ่นนี้เลยนะ รุ่นนี้ฮะ ดูนูนๆ อย่างนี้ฮะ นูนๆ เลย นี่ฮะ ดูความนูนความสวยนะฮะ นี่นะ รุ่นแรก 2565 นะฮะ นี่ นี่นะฮะ ดูความสวยนะครับ นี่นะครับ ดูความสวย องค์นี้ขอ 500 บาทครับ เลี่ยมกรอบไมคอนนะ ขอ 500 บาทนะครับ เลี่ยมกรอบไมคอนนะครับ รายการที่ 15 นะครับ ขอ 500 บาทนะครับ แล้วไปรายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 16 นะครับ ด้านหลังเป็นพระครูสุริยันครับ เหรียญสแตมป์นะ เป็นเหรียญสแตมป์รุ่นแรกครับ หลวงปู่มหาศิลา แล้วก็พระครูสุริยันนะ นี่นะฮะ เป็นเลี่ยมกรอบไมคอนไม่ชัดเจนครับ นี่นะ ผิวทองทองอย่างนี้นะฮะ เหรียญ code number นี่นะฮะ เหรียญเป็นเหรียญสแตมป์นะ เป็นเหรียญสแตมป์ครับ เรียกว่าเหรียญสแตมป์นะครับ นี่ฮะ ดูความสวยครับ องค์นี้ 500 บาทเท่านั้นครับ สนใจองค์ไหนก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นะ วันนี้มีแบ่งปันครับ 16 รายการนะครับ ถ้าชอบรายการไหน